อยากสวยเหมือนอ้ำ หน้าขาวเหมือนแพนเค้กไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพียงแค่ใช้ครีมหน้าใสโมโคเซเห็นผลหน้ากระจ่างใสภายในหนึ่งสัปดาห์ ราคาไม่แพง คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ดังชั้นนำ รับรองความปลอดภัย โดยองค์การอาหารและยา จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ และฮาลาล เริ่มต้นผิวสวยด้วยครีมหน้าใสโมโคเซ
เคยทำอย่างนี้มานานมากแล้วล่ะครับ แต่ว่าก็ไปติดอยู่กับละครมาหลายปีอะไรอย่างเงี้ยแล้วช่วงนี้พอเรารับทีละเรื่องมันก็เออมีโอกาสที่แบบเออได้ออกมาเจอ
อืม
พวกพี่น้องประชาชนอะไรพวกนี้ก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเป็นพิธีกร
อืม
งาน Sunbites นะครับผมซึ่งเป็น Sunbites ใหม่ผสมไฟเบอร์ดีฮะอาหารเพื่อสุขภาพ
อืมถือว่า
ครับ
มีต้องมีเต้น
เป็นการเป็นพิธีกรที่งานอีเวนต์นี่ห่างหายไปกี่ปีครับพี่
โหก็หลายปีนะหลายปีเหมือนกันส่วนใหญ่ก็จะมันจะเป็นงานคู่สองภาษาอะไรเงี้ยเวลาภาษาอังกฤษเขาจะใช้เราอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนใหญ่อย่างวันนี้มาก็มาเป็นพิธีกรคนเดียวก็เขินๆนะแต่โชคดีก็มีน้องคริสอะไรเงี้ยสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมมามีแท็กมาอะไรเงี้ยก็ดีก็ฮาๆกันไป
มีต้องมีเต้นด้วย
มีพวกลิปตาอีกซึ่งแบบโอ้ก็ได้เจอเขามาร้องเพลงให้ฟังสดๆก็เพราะ
ตื่นเต้นไหมครับ
อืม
ก็ไม่ครับเพราะว่าด้วยด้วยทีมงานมันก็ relax relax อยู่แล้วอะไรเงี้ยฮะแล้วก็คือเป็นงานชั่วโมงหนึ่งสั้นๆอะไรเงี้ยไม่ได้เป็นงานยาวแล้วก็แบบเหมือนเป็นกันเองกันเองกับทุกคนอะไรเงี้ยครับ
ออก step เป็นไงบ้างคะพี่
ช่วงนี้เหมือนพี่กิฟต์
ฮะ
ออก step ลีลาท่าเต้น
ฮะก็มีการลองเต้นเพราะว่าโหเขาลงทุนทำโปรเจกต์แบบว่านะเป็นลิปตากับคริสนะครับผมเป็นมิวสิกวิดีโอเพลงออกมา แล้วก็มีการเต้นนะครับในคอนเซ็ปต์ Fiber Dance อย่างเงี้ยก็มีเต้นแล้วคือซึ่งไปใช้ในพวกแอโรบิกได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ดีนะ
อืม
ก็ดีก็ลองดูเมื่อกี้นี้ก็เจอเจอแกล้งเจอคริสแกล้งไปนิดหนึ่ง
อืม
เอ่อมีแกล้งสลับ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 ตัวอักษรว่ามันต้องไป F I B R เล่นไป F ปุ๊บแล้ว B เลย
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโชคดีนะสมาธิเราดี
อ่า
ช่วงนี้เห็นพี่กิฟต์เหมือนแบบฮอตมากงานอีเวนต์รุมแบบเยอะมาก
ก็จะเป็นด้วยเวลาแหละพอมันว่างขึ้นแล้วก็มันอาจจะมีอีกช่องทางหนึ่งขอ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 งการทำงานในตรงที่ว่าเราทำอาหาร อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเดี๋ยวนี้เรื่องอาหารมันก็บูมขึ้นนะฮะในช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ยยิ่งยิ่งบูมยิ่งบูมขึ้นทุกวันทุกวันเพราะฉะนั้นเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยู่เป็นคนเป็นคนอาหารน่ะที่อยู่ในวงการอาหารเพราะฉะนั้นเขาอาจจะเล็งเห็นตรงนี้ก็เลยเออเราก็ถือว่าโชคดีที่ที่เขาให้ความไว้วางใจ แล้วก็เขาสนใจในตัวเราให้เรามา present ในเรื่องของของอาหารให้กับให้กับท่านผู้ชมหรือว่าคนที่มาดูที่มาร่วมงานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
เรียกว่าแบบรับทรัพย์ต้นปีเลยพี่ปีละ
ก็ขอบคุณครับ
เพราะว่างานนี้เห็นว่าหกหลักปลายๆด้วยเหมือนกันงาน
อ่า
อะไรครับ
นี้
ค่าตัวพี่
ค่าตัวอะไรอย่างนี้เลยถึงต้อง
บ้าก็ปกติฮะ
ยอมต้องยอมเต้นอะไรด้วย
rate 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 ปกติครับบ้าไม่มีอะไรเล่นกันเต้นเต้นได้กันเองครับไม่ได้แบบโหถ้าเต้นต้องคิดตังค์เพิ่มไม่ใช่ ก็เอาตามหน้าที่แล้วก็ไม่ได้แบบว่าโหเวอร์อะไรขนาดแบบว่าบ้าครับ
ค่ะแต่จากนี้ก็จะมีเห็นเรื่อยๆไหมคะสำหรับงาน
ธรรมดาครับ ก็แล้วแต่ว่างแล้วแต่โอกาสแล้วก็แล้วแต่งานด้วยบางงานถ้าเกิดผมรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราไม่เข้าใจงานเขาหรือว่าเราไม่เข้าใจคอนเซ็ปต์บางอย่างบางอันแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอาจจะทำได้ไม่ดีก็ให้ให้พี่ๆน้องๆคนอื่นที่เขาแบบเฮ้ย มีความสามารถตรงนี้ทำดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางอันเราก็รู้สึกเรากลัวทำทำมาได้ไม่ดี แต่ส่วนใหญ่เราก็จะรับมาดูแล้วก็พิจารณาก่อนว่าเฮ้ยคอนเซ็ปต์เป็นยังไงแล้วถ้าเกิดเรา happy เราเรารู้ว่าเราทำงานของเขาให้ออกมาสนุกให้ออกมาดีได้ปุ๊บเราก็จะรับอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใกล้วันวาเลนไทน์แล้ว มี plan พาวุ้นเส้นไปไหนไหมครับ
ครับ ก็ทำงานอยู่อยู่ต่างประเทศครับอยู่ต่างประเทศแต่ว่าไปด้วยกันก็ทำงานด้วยกัน ก็ไปทำงานด้วยกันก็ไม่รู้ว่าจะมีเวลาในวันหนึ่ง มากขนาดไหนนะครับผมเพราะว่ามันมีตารางที่เราจะต้องทำงานกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ก็พยายามอยู่ครับให้ทำอะไรให้มันออกมาให้ให้ให้สำเร็จผลสำหรับวันวาเลนไทน์
อ่า
นะครับผมก็มีเซอร์ไพรส์มีอะไรแต่ว่าก็บอกไม่ได้เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะไม่เป็นเซอร์ไพรส์ใช่ไหม
อ่า
ครับก็รอแต่น้องเขาคงรู้แล้วแหละว่ามีเซอร์ไพรส์ให้เขาแต่ว่า ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร
สำเร็จผลในวันวาเลนไทน์นี่คือเรื่องลูกเหรอพี่
ไม่ใช่เรื่องแบบว่ากินข้องกินข้าวอะไรอย่างนี้ พอพูดคำว่าสำเร็จปุ๊บนี่ไปนู่นทันทีเลยเราอาจจะใช้คำผิดเองหมายถึงว่าเออให้มันได้มีโอกาสแบบเออโรแมนติกกันสองคนอะไรแบบนี้คิดว่า
แล้วก็มีของเตรียมไว้แล้ว
ก็มีก็มีมีแล้ว
มีแล้ว
แต่ต้องหิ้วไปนู่นเนี่ยไม่รู้จะหิ้วไปไงเลย ครับ
ไปประเทศไหนครับพี่กี่วัน
โอเค ฮะ
ไปประเทศไหนครับ
ไปเกาหลีครับเกาหลี ครับ
อ่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PRvariety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว